อ่านักเรียนคะวันนี้จะมาดูเรื่องการคูณของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ทำในหน้าที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองแล้วก็ ยี่สิบสามแต่ยี่สิบสามทำแค่ข้อห้าใหญ่นะคะนักเรียนนะคะอ่าวิธีการทำก็ดู อ่าวิธีการทำนะคะเอาข้อที่หนึ่งการคูณเศษส่วนจำไว้เลยนะคะเราใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถ้าการคูณนะเราใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแต่ถ้ามันเป็นจำนวนนับแบบนี้เช่นห้าคูณเศษหนึ่งส่วนเก้า ห้าคือจำนวนนับจำไว้เลยนะคะจำนวนนับจะมีส่วนเป็นหนึ่งดังนั้นเวลาคูณกันเนี่ยถ้าเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนอันนี้มันก็คือห้าส่วนหนึ่งอะลูก ดังนั้นถ้ามันคือห้าส่วนหนึ่ง ห้าส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็คือห้าส่วนหนึ่งถูกไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ห้าคูณกับหนึ่ง เก้าคูณกับหนึ่งตรงนี้ นะ ถ้าใครกลัวงงก็เขียนตัวส่วนเป็นหนึ่งไว้แบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้ว เวลาเราคูณปุ๊บให้เราดูในแนวทะแยงคือแนวข้างบนกับข้างล่างว่ามีตัวไหนหารกันได้ไหมถ้าหารกันได้เราหารกันก่อนแต่ถ้าหารไม่ได้ก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะอ่ะอย่างนี้เราก็จะได้ อ่ะแนวทะแยงคือห้ากับเก้าไม่มีอะไรหารได้หนึ่งกับหนึ่งไม่ต้องใช้อะไรมาหารนะลูกเพราะมันได้ตัวเดิมนะคะยกเว้นหนึ่งนะ อ่ะดังนั้นพอไม่มีอะไรหารได้เราก็ใช้ห้าคูณหนึ่งเลยได้ ห้า ส่วนด้วยเก้าคูณกับหนึ่งก็ได้เก้าแบบนี้นะคะดังนั้นข้อที่เหลือทำเหมือนกันเลย นะคะเดี๋ยวนักเรียนทำต่อนะอย่างข้อนี้ก็มองเป็นสามส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ อ่ะ ข้อที่สองนี้ข้ามไปยังไม่ต้องทำอ่ะมาทำข้อที่สี่ไอ้ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะเขาบอกว่า หาผลคูณและตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าเหมือนเดิมหาผลคูณก็คืออันนี้สิบก็คือสิบส่วน หนึ่งถูกไหมคะ อ่าพอเป็นสิบส่วนหนึ่งให้นักเรียนดูในแนวทะแยงแนวทะแยงอันนี้คือหนึ่งกับหนึ่งอ่าไม่ต้องสนใจ เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งเราไม่เอาละ ต่อไปแนวทะแยงอันนี้คือห้ากับสิบ อ่าห้ากับสิบมีอะไรที่หารได้ห้าและสิบได้ลงตัวคะนักเรียน อ่าห้า ห้ากับสิบเนี่ยมีห้าหารได้ดังนั้นเราก็ต้องเอาห้าไปหารทั้งห้าและสิบ อ่าห้าหารห้าได้หนึ่ง ห้าหารสิบได้สองพอหารเสร็จแล้วก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนลูกอ่ะเศษคูณเศษก็คือมีหนึ่งคูณกับสองก็ได้สอง หนึ่งคูณกับหนึ่งก็ได้หนึ่งดังนั้นคำตอบเท่ากับสองส่วนหนึ่ง สองส่วนหนึ่งเราไม่นิยมเขียนสองส่วนหนึ่งลูกเราจะเขียนเป็นสองเหมือนอันเนี้ยสิบเนี่ยที่เขาเขียนสิบก็คือสิบส่วนหนึ่งอะลูกเราไม่นิยมเขียนสิบส่วนหนึ่งเราจะเขียนแค่สองนะคะเหมือนกันเลยดังนั้นทุกข้อทำประมาณนี้ อ่ะอย่างข้อที่ ข้อที่สามอ่ะครูยกข้อที่สามให้ดูอีกข้อหนึ่งข้อที่สาม เศษหนึ่งส่วนหกคูณกับสาม สามก็คือสามส่วนหนึ่งลูกอ่ะสามส่วนหนึ่งใช่ไหมดูในแนวทะแยงหรือแนว ข้างบนกับข้างล่างนะคะอ่ะแนวทะแยงอันนี้คือหนึ่งกับหนึ่งอ่ะไม่เอาไม่สนใจหกกับสามอ่ะหกกับสามมีอะไรที่หารได้ทั้งหกและสาม จำนวนที่หารได้ทั้งหกและสามก็คือสามดังนั้นเราก็ต้องเอาสามไปหารสาม สามหารสามได้หนึ่ง สามหารหกได้สอง อ่ะพอหารเสร็จแล้วเราก็จะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองถ้าหนึ่งส่วนสองแบบนี้เราไม่เขียนสองเฉยๆนะลูกเพราะมันไม่เหมือนกันนะสองส่วนหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าตัวข้างล่างเป็นหนึ่ง เราไม่เขียนหนึ่งได้แต่ถ้าตัวข้างบนเป็นหนึ่งแล้วเราไม่เขียนหนึ่งไม่ได้นะคะเราจะเขียนเป็นจำนวนนับได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเป็นหนึ่งเท่านั้นลูกตัวเศษเป็นหนึ่งไม่เกี่ยวนะคะอ่ะนี่คือข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็ทำเหมือนกันเลยเหมือนกับข้อที่สามเลย นะคะแต่ข้อนี้เขาจะมีเศษส่วนกับเศษส่วนเลยอ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับเศษสามส่วนห้าดูในแนวทะแยงหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าไม่มีอะไรหารหนึ่งกับห้าได้ลงตัวยกเว้นหนึ่งเราไม่เอาอ่ะสามกับสาม สามกับสามมีอะไรหารได้คะ อ่ามีสามดังนั้นเราก็ใช้สามหารไปเลยสามหารสามได้หนึ่ง สามหารสามได้หนึ่งเราก็จะเหลือหนึ่งคูณอะไรคะ เศษคูณเศษก็คือหนึ่งคูณกับหนึ่ง ส่วนคูณส่วนก็ได้หนึ่งคูณกับห้าดังนั้นคำตอบข้อนี้เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วน ห้าแบบเนี้ยถ้าสังเกตดีๆแล้วสองข้อนี้ก็ทำคล้ายกันนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนถ้าทำเองนะอ่ะโอเคต่อไป ในข้อที่ห้าตอนแรกว่าจะสั่งเอางี้เดี๋ยวนักเรียนจะงงเอาเอาแค่ข้อ ที่หนึ่งใหญ่ เอาข้อหนึ่งใหญ่ ครูสั่งแค่หน้าเดียวแล้วกันวันนี้สั่ง หน้าที่ยี่สิบสองนะคะ อ่ะครูสั่งหน้ายี่สิบสองนะ ครูสั่งแค่หน้ายี่สิบสองเอาข้อ หนึ่งใหญ่ สามใหญ่ สี่ใหญ่เอาแค่นี้ก่อน โอเคนะคะนักเรียนเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ให้นักเรียนทำให้เข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนจะงงหาผลคูณให้ได้ก่อน เอาแค่หาผลคูณให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบค่ะนักเรียน โอเคค่ะอันนี้อีกหนึ่งงานอย่าลืมทำงานมาส่งนะคะ